สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการออกแบบนะครับสติกเกอร์นะครับ หรือว่าตัว label นะครับสำหรับติดสินค้านะครับ ผมตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค อ่า ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานตัวโปรแกรม Illustrator มาบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับผม อย่างเช่นพวกการเซฟงานนะครับ การใช้เครื่องมือ Selection Tool การสร้างตัวอักษร การ place รูปเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ สนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ ก็คือ zero to graphic dot com นะครับ ก็จะมีทั้งคอร์สที่เรียนตัวต่อตัวนะครับ คอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สสำหรับองค์กรก็มีเช่นกันนะครับผม โอเค ก็ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับผม โอเค อ่ะ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็เราก็ต้องสร้าง artboard ขึ้นมานะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับผม ก็คือเราขั้นแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอตัวบรรจุภัณฑ์ของเรานะครับ มันไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอตัวสติกเกอร์เราอยากให้มันไซส์ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เราก็เอาไม้บรรทัดวัด ให้ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมสำหรับของผมตัวนี้มันจะไซส์ กว้าง สิบ เซนนะครับ สูง ยี่สิบสอง เซนนะครับผม ถ้าใครอยากให้เหมือนของผมนะครับผม โอเค อ่าขั้นแรกก็คือเราผมจะทำการสร้างตัว background ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม โดยการไปที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือในการวาดรูปสี่เหลี่ยม ตัว ตัวนี้มันจะไซส์ขนาดนะครับ เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ สูง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผม หรือว่าถ้าใครอยากได้ ขนาดอื่นก็สามารถกำหนดได้ตามที่เราต้องการนะครับผม จากนั้นก็กลับไปที่ Selection Tool แล้วก็ขยับนะครับให้อยู่ตรงกลาง Artboard นะครับผม หรือว่าจะใช้ Align ช่วยขยับก็ได้นะครับผม ถ้าเรามาที่ตัว Property Panel นะครับ ก็สังเกตที่ Align ตรงนี้นะครับผม คลิกเป็นแบบตรงกลางนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เป็น horizontal align center แล้วก็เป็นตัวนี้ vertical align center นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง จากนั้นเราจะมาปรับนะครับความโค้งของมุมนะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราใช้ selection tool คลิกเลือก รูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะมีจุดกลมๆนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงทั้งสี่มุม เราก็ทำการคลิก ที่จุดกลมๆ แล้วก็ลากเมาส์เพื่อ ปรับขนาดของ มุมนะครับ ให้ได้ความโค้งตามที่เราต้องการนะครับผม โอเค ในที่นี้ผมจะปรับสักประมาณสองเซนนะครับผม สังเกตว่ามันจะมีรูป ตัวเลขบอกขนาด ความโค้งนะครับ หรือว่ารัศมีนะครับผม จากนั้นผมจะปรับด้านนี้นะครับ สังเกตว่าด้านนี้มันจะ รัศมีจะน้อยกว่าด้านตัวนี้นะครับผมก็ผมก็จะใช้วิธีเอาเมาส์ไปคลิกที่จุดกลมๆตัวนี้หนึ่งครั้งก่อนนะครับผมแล้วก็คลิกซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อปรับเฉพาะด้านนี้ด้านเดียวเป็นประมาณหนึ่ง เซนติเมตรนะครับผมหรือว่ารัศมีเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็สามารถปรับได้ตามใจนะครับผม ในทีนี้ผมก็จะทำการล็อกนะครับตัว background ในตัวนี้นะครับไว้นะครับก็คือให้เราคลิกเลือกแล้วก็ไปที่เมนู Object นะครับมาที่ล็อกแล้วก็เลือกคำสั่ง selection นะครับเพื่อล็อก Object อยู่นะครับผม ถ้าเราดูที่ระบบ Layer นะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมีการล็อกไว้อยู่นะครับผม โอเค อ่าทีนี้ตัวโลโก้ตัวนี้ถ้าเรามีที่เป็นไฟล์ Illustrator หรือว่าไฟล์ เอ ไอ นะครับก็สามารถใช้คำสั่ง Open นะครับแล้วก็ทำการ Copy มาได้เลยนะครับผมในที่ผมเปิดไว้แล้วก็คลิกเข้ามาคลิกเลือกนะครับก็ ไปที่เมนู Edit แล้วเลือกคำสั่ง Copy นะครับหรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ Copy ก็ได้เหมือนกันนะครับผมจากนั้นก็กลับไปที่ Artboard เรา แล้วก็ไปที่ Edit แล้วก็ Paste ลงมานะครับผม หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ Paste ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นเวอร์ชั่นเก่าอาจจะไม่มีคำสั่งตรงนี้นะครับผมก็ไปที่เมนู Edit แล้วก็เลือกที่ Paste ที่ตรงนี้แทนนะครับผม จากนั้นก็ย้ายไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม โอเคอ่ะประมาณนี้ โอเคต่อไปก็จะทำการพิมพ์ตัวอักษรเข้ามาก็ไปที่เครื่องมือ Type Tool นะครับผมเอาเมาส์ไปคลิกบริเวณพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง อ่าถ้าตัวอักษรมันเล็กผมก็จะทำการปรับสีก่อนครับพอดีว่ามันเป็นสีดำมันมองไม่เห็นเพราะว่า background ของเราเป็นสีดำเหมือนกันก็คลิกที่ผมจะปรับเป็นสีขาวก่อนนะครับผม อ่าหรือว่าจะเลือกเป็นสีส้มเลยก็คลิกเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือตรง fill ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม โอเคอ่า แล้วก็ถ้าตามตัวอย่างตัวนี้มันผมจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า Acumin นะครับตัวนี้ แล้วก็สไตล์ของฟอนต์ Acumin ก็จะเลือกเป็น อ่า Extra Condensed อ่า อ่าเป็นน่าจะโบนะครับอ่าจำไม่ได้ โอเคอาจจะคลิกดูก่อนอ่า Extra Condensed Bold แล้วก็ ดับอ่าพิมพ์เข้าไปนะครับผม อ่าถ้าจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับผม โอเคพอพิมพ์เสร็จก็กลับไปที่ selection tool ก่อนแล้วค่อยใช้ selection tool ในการจัดการต่อไปนะครับผมก็จะทำการขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเรื่องของ ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ผมก็จะมาที่ส่วนของ property panel ในส่วนที่เรา ปรับ ฟอนต์นะครับเมื่อกี้แล้วก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะ ตัวไอคอนมันจะมีตัว A สองตัวทับซ้อนกัน แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นลงแบบนี้ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนในการปรับนะครับ ตัวระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ในกรณีที่ตัวอักษรของเรามันมีมากกว่าหนึ่งบรรทัดนะครับ ผมก็ปรับ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมในที่นี้ผมจะปรับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขยับขึ้นมาประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมผมก็จะทำการวาดรูป สี่เหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ไปที่ rectangle tool นะครับผมแล้วก็คลิกวาดขึ้นมานะครับผม ทีนี้ให้ได้ความสูงนะครับ สังเกตว่าความสูงจะเท่ากับ ตัวระยะของตัว E นะครับ หรือว่าตัวบรรทัดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะยาวลงมาอีกนิดหนึ่งเพื่อใช้ในการปรับมุมโค้งนะครับผม โอเคแล้วก็ความกว้างก็คือจะเท่ากับ ตรงตัว E ตัวนี้นะครับผมสังเกตว่ามันจะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมปรับนิดหนึ่งให้มันอยู่ตรงตัว E ตัวนี้ด้วยนะ ก็จะได้ให้มันอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับผม โอเค จากนั้นผมก็จะทำการปรับความโค้งของมุมนะครับผมหรือว่ากลับไปที่ selection tool ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเมาส์ไปคลิกที่จุดกลมๆเพื่อปรับ ความโค้งของมุมนะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะโค้งมาชนกันนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขยับไปข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวมัน มันจะอ่าถ้าเราทำงานตรงนี้เลยมันจะมีตัวเนี้ยอ่าอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะโดนตัวนี้ขยับไปทำงานข้างนอกก่อนก็ได้นะครับผม ทีนี้ถ้าจะปรับเฉพาะด้านนี้นะครับผมอ่าก็ให้เราไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Direct Selection Tool นะครับ ก็คือผมจะชอบเรียกว่าลูกศรสีขาวนะครับ จากนั้นก็ใช้เมาส์นะครับ คลิกลากนะครับผมให้เลือกเฉพาะจุดที่อยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตว่าพอเราลากเลือกเฉพาะจุดที่อยู่ด้านล่าง โปรแกรมก็จะแสดงจุดกลมๆเลยนะเฉพาะ นะครับมุมที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็เอาเมาส์คลิกแล้วก็ปรับ แบบนี้ได้นะครับผม โอเคอ่าแบบนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ก็ให้เรามาที่ มาที่ Direct Selection Tool เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้มองมาตรงส่วนของ Property Panel ในส่วนของ Corner ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปแล้วก็ปรับค่าตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค จากนั้นก็กลับไปที่ Selection Tool แล้วค่อยใช้ Selection Tool ในการย้ายมาไว้ตำแหน่งที่ต้องการนะครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้มันยาวไปผมปรับ อ่า บีบให้มัน แคบลงนะครับผม อ่า แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับที่ fill เป็นสีขาว นะครับผม จากนั้นก็ทำการใช้ Type Tool พิมพ์ตัวอักษรเข้ามานะครับผม โอเค ขอ Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ โอเค อ่า แล้วก็ค่อยมาปรับเรื่องระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมจะปรับ พารากราฟให้เป็นแบบ กึ่งกลางด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวอักษรมันอยู่ตรงกลางระหว่างกันนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับผม โอเค หรือว่าถ้าใครไม่มีก็มาที่ตรงพารากราฟตรงนี้ก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ย้ายมาไว้ให้อยู่ตรงกลาง ตัวรูปตัวนี้ที่เราวาดขึ้นมานะครับผม โอเค แล้วก็ขยับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ใช้ลูกศรที่แป้นพิมพ์ขยับก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่ ไม่ทันนะครับ ก็ค่อยๆดูนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยก็แนะนำเรียนพื้นฐานก่อนนะครับผม ส่วนรูปตัวนี้เราก็ต้อง ทำการ die cut เอา background ออกนะครับ ในตัวโปรแกรม Photoshop ก่อนนะครับ แล้วก็ เซฟเป็น พี เอ็น จี หรือว่าเซฟเป็น Photoshop ก็ได้นะครับ แล้วค่อยทำการ paste เข้ามานะครับ ก็คือวิธีการเอาภาพเข้ามาก็ไปที่เมนูไฟล์นะครับ มาที่คำสั่ง paste นะครับผม แล้วก็เลือกในที่นี้ผมเซฟเป็น Photoshop นะครับ มันก็จะเป็นไอคอน Photoshop แบบนี้ครับผม ก็กด place นะครับ แล้วก็คลิก เอาเมาส์นะครับ คลิกบริเวณพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งให้วางรูปลงมานะครับผม ถ้ารูปมันใหญ่เราก็ย่อให้เล็กลงนะครับผม โอเค ทุกครั้งที่เราย่อ Object นะครับ ในตัวโปรแกรม Illustrator เราต้องกด Shift ไว้ด้วยเพื่อทำการรักษาอัตราส่วน ของรูปไว้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการรักษาอัตราส่วนของรูปก็ไม่ต้องกด Shift นะครับผม อ่า ผมขยับให้มันบังตัวนี้นิดหนึ่งนะครับผม โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เหลือแค่ส่วนตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ตัวอักษรเข้ามาตามปกตินะครับผม ที่ผมเปลี่ยนสีก่อนแล้วก็เปลี่ยนพารากราฟ ก็ค่อยพิมพ์เข้าไป โอเค พิมพ์เสร็จก็กลับไปที่ Selection Tool แล้วก็ย่อให้เล็กลงนะครับผม ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ย้ายมาวางตรงนี้นะครับผม สังเกตว่าถ้าเราสังเกตที่ส่วนตรงนี้ผมจะวางให้อยู่ในแนวแนวราบเดียวกันนะครับ ปกติถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานอาจจะใช้วิธี ดึงเส้นไกด์ออกมาเพื่อเป็นตัวไกด์ในการวางเส้นครับตัวนี้นะครับผมวิธีดึงเส้นไกด์ก็คือเราก็ต้องเปิดไอตัวมาบรรทัดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือไปที่เมนู View นะครับผม มาที่ Ruler นะครับแล้วก็คลิกที่ ตรงนี้นะครับผมมันผ่านถ้าของผมเปิดอยู่มันก็จะขึ้นคำว่าเป็น Hide Ruler นะครับแต่ถ้าของใครปิดอยู่แบบนี้ถ้าเราไปที่ View นะครับมาที่ Ruler ก็จะขึ้นคำว่า Show Ruler นะครับก็คลิกเข้าไปโปรแกรมก็จะเปิด มาบรรทัดขึ้นมานะครับวิธีดึงเส้นไกด์ออกมาก็คือคลิกเมาส์ที่มาบรรทัดนะครับค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์ ไปปล่อยตรงบริเวณที่เราต้องการนะครับผมปุ๊บมันก็จะสร้างเป็นเส้นไกด์แบบนี้มาถ้าเราต้องการลบเราก็มาที่ วิวนะครับผมมาที่ไกด์นะครับอาจจะเลือกเป็น Clear Guide หรือว่า Hide Guide ก็ได้นะครับเพื่อปิดไปนะครับผมโอเคในที่ผมปิดไปก่อนนะครับผมหรือว่าเราใช้วิธีกะด้วยสายตาแบบนี้ก็ได้นะครับผมให้อยู่ ใน ระนาบเดียวกันนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ พิมพ์เข้ามาปกติอาจจะใช้วิธี Copy ตัวนี้มานะครับแล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปแก้ไขก็ได้นะครับผม พิมพ์เสร็จก็ปรับขนาดปรับสีที่เราต้องการนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนสีที่ต้องการ อ่าก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้นะครับผมแต่จริงๆถ้าเราจะส่งให้โรงพิมพ์นะครับผมตัวเนี้ยเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นอ่า เส้นไกด์นะครับหรือว่าเส้นสำหรับอ่าไดคัตนะครับผมแล้วก็ตัวสีจริงๆเราต้องวาดที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับผม อ่าเพื่อให้เวลาที่ อ่ามันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นตัวเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาก็จะเป็นเส้นสำหรับ อ่าไดคัตนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับผมแต่ตัวนี้เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม โอเค อ่าเราก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้มานะครับผมตามที่เราต้องการนะครับส่วนตัวนี้เราก็แค่ Copy มาแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับสังเกตว่ามันจะเป็น Layout เดียวกันแค่เปลี่ยนสีนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบใจวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าใครสนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับก็สามารถดูรายละเอียดนะครับได้ที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับก็คือ zero two graphic dot com นะครับผมก็จะมีทั้งคอร์สที่เรียนตัวต่อตัวนะครับสอนที่ Two Space สยามสแควร์ซอยสองใกล้ๆกับ บี ที เอส สยามนะครับผมหรือว่า อ่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็มีเช่นกันนะครับผมหรือว่าคอร์สสำหรับองค์กรนะครับผมก็มีเช่นกันนะครับผมมีทั้งสอนทั้งตัวโปรแกรม Photoshop แล้วก็ Illustrator นะครับผมก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมสามารถแอดไลน์สอบถามผมได้โดยตรงนะครับผม โอเคอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ